สบายสบายมองเห็นหลังคาโบสถ์ เราไม่ได้เน้นเอาพื้นที่ครับเรามาเน้นเอาปลา
ผมผมเอานี้ได้ไหม ผมเอากระป๋องนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ข้างหลังก็มีครับ
เต็มเหนียง
นี่นี่นี่สำเร็จ <laughs> ขาดอีกสองตัวครับ กับบรรยากาศตกปลาเหลืองครับหมายซากเรือ งานเราครับวันนี้ครับปลาเหลือง
แม่ข้าวเขาพี่อ่ะหมดไปสองขวด ข้าว
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ถึงหมายแล้วนะครับ นี่ครับ ทีมงานมาจากไหนครับ
ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองครับดอนเมืองครับ
ดอนเมืองบวกพัทยา
นะครับเมื่อคืนมาพักที่พัทยาเนาะ แล้วก็ตอนเช้าก็มานี่
พัทยาครึ่งหนึ่งดอนเมืองครึ่งหนึ่ง
กับบรรยากาศวันนี้อากาศดีครับฝนปล่อยๆ นะครับชุ่มฉ่ำ
เย็นเย็น
อ่า นะครับชุ่มฉ่ำ อ่าสี่ท่านครับผมเหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อลูกปลาเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครใช้เหยื่อลูกปลาเลยเพราะว่ามันกับเบ็ดซาบิกิกันอยู่
คน
หัวหน้าทีมอย่าให้อายเขานะ <laughs> ไม่รู้ไปไปคุยกับแม่นางอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> ขอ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 นะ เขารู้จุดประสงค์ของเราอยู่แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้ไกลบ้านครับเอาบรรยากาศ
มันจะลื่นนะ เนี่ย
เนาะ
ถัง
ก็หมายนี้ก็ไม่ได้ไกลบ้านเท่าไหร่สบายสบายมองเห็นหลังคาโบสถ์ เราไม่ได้เน้นเอาพื้นที่ครับเรามาเน้นเอาปลา
ผมผมเอานี้ได้ไหม ผมเอากระป๋องนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ข้างหลังก็มีครับ
เต็มเหนียง
นี่นี่นี่สำเร็จ <laughs> ขาดอีกสองตัวครับ กับบรรยากาศตกปลาเหลืองครับหมายซากเรือ นะครับใครที่อยาก
ตัวเองหวานยังไม่ใช่เรา
นะครับ ใครที่ชอบตกปลานะครับ ในดินทั่วไปเล็กๆนะครับเผลอๆก็ มีปลาใหญ่ฟุกๆเข้ามาก็ นะครับมาหัวหน้าทีมดูหัวหน้าทีมหน่อย เดี๋ยวกล้องทำไมไม่สาดมาทางนี้เมื่อกี้เขาทำเป็นตัวอย่างสี่ห้าตัวนู่น มากน้อยเนาะ แบบพอเพียงเนาะ ยังไม่ได้ใช้เหยื่ออะไรครับโฉกซาบิกิอย่างเดียว อ่า
โอ้ย
นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะช่วยน้าเขาตก ให้ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเขาเห็นก่อน ว่าเรามาตกปลา บางคนเขาก็จะว่า
ไหนนะบอกเรือเก่าอยู่ตรงไหนครับเรือเก่าอยู่ข้างล่าง
เอาแล้ว เนี่ยแกแกมักน้อยแกเอาทีละตัวเอาทีละตัว
เก็บสะสม
สะสมอ่ะ
ครับ
มัน
สะสมไปแลกแต้มอ่ะ
มันหนักข้อนะเดี๋ยวปวดข้อใช่ไหม <laughs> อ่ะสนุกด้วยกันครับ
ร้อย
ข้างหลังก็จะเตรียมเบ็ดใหญ่นะครับเพื่อที่ว่าเราจะลอยสายนะครับช่วงนี้มันปลาเริ่มเข้านะครับ
ร้อยทำอะไรครับ ทำอะไรลูกพ่อ
เราก็จะทำการลอยสายก็มีถังน้ำเวียน ถังปลาเป็นน้ำเวียนเรานะครับกับบรรยากาศ
ยิ้มใส่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ
หัวเราะจริง
ซ้ายขวา นี่บรรยากาศนะครับ
นั่นเนี่ยปลดปลาไปเสียเดือนอ่ะ
<laughs> มาเลยครับ ลงสองเส้นสามเส้นเลย ลงไปเลย มีเท่าไหร่ขนลงทั้งหมด
มึงพานี่หว่า
ให้มันมีตัวเลือก
เจ๊ก้า
อืม
ปลาอร่อยหรือน้ำจิ้มอร่อยไม่รู้เนี่ยกินอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> นะมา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 เสร็จแล้วเนี่ย คนไม่ชอบกินไม่วางมือเลยช็อตครับช็อตช็อตช็อต ปลาช็อตครับ อันนี้แยกนะ น้ำจิ้ม
อุ้ย
ลองดู
น้ำจิ้มเด็ดเลยเนี่ย ใครเอาผักมา
ก็เห็นแวะซื้ออยู่ไม่ใช่ แล้วแล้วแวะซื้ออะไร ตอนนี้เห็น อ๋อ เห็นอีกคนนึงนี่หว่าที่จอดอยู่หน้าร้านนะเนาะ เป็นไงรสชาติมันกรึบๆไหม
มันมีตะเกียบไปเจียวเลย เรือมันตะเกียบไปด้วย
ที่อยู่ในเรือก็หมดแล้ว เป็นยังไงกรึบๆไหม หาหักไปแล้ว
ขาหักข้างหนึ่งดึงไม่ดู
อืม นะบอก
กินปลาเดียมกินปลาเลย เอากินเลย
บอกกิน กินไม่ได้ ผมไม่ชอบกินไม่เคยกินปลาดิบ
อันนี้อะไรครับ อันนี้เอเล้งเหรอ
อ่ะ
อันนี้
อีซี
อ๋ออินซี
อ่าอีซี
ผมไปกินวาซาบิเฉย เอาไปเอาอินซีมาไหน
นะเมื่อกี้นี่ไง คนข้างหลังก็ตกมาไง เออปากแหลมมันกลายพันธุ์เฉยๆนะมันหยอกกรึบๆนะ
ด้วย
อ่า มันจะมีรสชาติ อ่ะ
อันนี้ก็อาบ
ลองดู
อาบอะไรอ่ะ
พริกน้ำปลาที่ว่ามันไหลออกมา
น้ำปลา
ใส่เต็มกระปุกไว้มันไหลออก
อ๋อ
บรรยากาศครับ ว้าว อย่าให้เหลา เด็ดแค่ไหน
เราเทในนี้ได้ไหม
นี่คนละรสชาติ
โอ้
ครับ
อุ้ย
ปลาข้างเหลือง
ลงไปแล้ว
อืม
ขออภัยนะครับ
อืม
ผักเก็บ
ขอให้บอก
เนื้อขาว
มาครับมา บอกรสชาติด้วย
ไม่ได้กูด
อ่า
ได้เรื่อง เอาวะเนี่ย
อืม บอกรสชาติ
หวานเจี๊ยบ กรอบ
<laughs> เนื้อปลาเนื้อปลา
นึบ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 
อืมค่อยๆค่อยๆแลบลิ้นยาวๆ <laughs> โอ้ย
ไม่หิวดิ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับนี่มา
น้ำจืดน้ำจืดกลัวไม่ตกแล้วมั้ง
เชิญพี่น้องเรามากินบ้างนี่ เออมันรสชาติแบบไหนความรู้สึกในเรือมันเป็นแบบไหน อืม
ลองมาสัมผัสดู
เออถ้าไม่เมาก็โอเคนะ
อร่อย
เออ
สดสด จากท้องทะเลแสมสารนะครับ รู้เรื่อง อย่าให้เหลา
ผักดิบนะเนี่ยเข้าพรรษาครับก็เลยต้องกินแบบนี้ อืมเป็นยังไง
แล้วนี่อะไรปลาเหยื่อ
ใช่ใช่
ไปเผื่อด้วยนะเผื่อไว้เลย อร่อยเหมือนหมึกเลย
นี่มันจะมีกรึบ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  นี่แหละตะเกียบอย่างดีเลยเนี่ย
ขอคนนึงนะพี่ ตั้งแต่ขึ้นเรือมา ยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย
ซัดกันอย่างเดียว
กับบรรยากาศอือหือ
เออ ซัดกันอย่างเดียว
อย่าให้เหลา
ลมแรงลมแรง
ครับอย่าให้เหลาหา ตกไปกินไปครับ
อยากมีช้อนตักแบบว่า ซด
น้ำเช้านะ นะครับบรรยากาศ พักยกพักยก ปลาสดสด อืออีหวานเจี๊ยบ
น้ำจิ้มกระเด็ด
อืม
วิวพัทยานะครับน้ำจิ้มสั่งได้
อืม ได้เลยไป ยาวไป ลงมือแล้ว หยุดไม่ได้นะ อืมดูเขาจิ้มดิ มากก็ให้ว้า นี่มาแล้วสดๆเลย นี่เลยสดๆเลย
สารจิ้มหัวแตกเลยเนี่ย
นี่จิกหัวเอาเลยนี่
กลางนี่พ่อ
หมับเขาให้ ใส่นี่ใส่นี่เห็นนี่ นี่ครับสดๆนี่ดิ้งกันสดๆเลย
เดี๋ยวคุยกับมันอยู่ดิไม่ได้คุยกับมันเลยเดี๋ยวมันจะว่าเอาเดี๋ยว ลิงกัง
โยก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 
ใจเย็น ติดปะวะ
ติดตัว
ติดแล้วมั้ง
ติดเปล่ากินข้าวเปล่าน้ำมาดูดิ
ไม่เหี้ยนี่ เดี๋ยวติดว่ะเฮ้ย
อันนี้ติดติดติดอันนี้ติดติด
ติด เฮ้ยเมื่อกี้ดึงเข้า
เปิดเปิดหน้าลอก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  ติดมันติดมันติด
ก็ล่ะไอ้อ้อยดำน้ำไหม
ไอ้ ติดไว้ให้ลงให้หน่อย
งานเราครับวันนี้ครับปลาเหลือง ทีมงาน เป็นไงครับ
งอมครับ
นี่เหรอบอกมาเอาอินทรีกลายพันธุ์นะอินทรีเรากลายพันธุ์เนาะ
กลายพันธุ์
<laughs> กินไปตัวนะอินทรีเนาะอ่าอินทรี
ได้มัน
อินทรีกลายพันธุ์
สีปากยาว
รอเรือกันครับ
สีอะไรลูกกระโดดเป็นกระทงล่มเลย
เอายัง ฮะ โอ้ยเขาเห็นน้าเขาแค่ไม่แต่งอยู่
อันนี้คิวอันนี้คิว
ไอ้ออยเห็นหมูป่ะน่ะ
<laughs> เจอกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้นี่ผลงานแจ๋วแจ๋วโอเค ไปเช้าเย็นกลับครับ
นะถ่ายรูปให้ผมก่อน
พอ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 ได้ทอดเหรอ เกิน เอาไปทำอะไรปลาร้าเหรอ <laughs> เอาไปทำปลาร้าเหรอ นี่ครับไปเช้าเย็นกลับกับบรรยากาศ ฝนไปปล่อยๆเพิ่งจะมาหยดช่วงช่วงช่วงบ่ายสี่โมงนี้เนาะ เห็นแดดไม่เป็นไรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> เสกได้ปลาเยอะๆนี่โอ้ยเสกเสกแป๊บเดียวปลาเต็มตะกร้าเลยนะ
นะโมนะโมนะโม
เสกมาเสกมา
ถังทองอ่ะเรียกปลาไอ้สัตว์
เป่าดิ ลืมเลย
เอาเอาเสกแล้วเป่า อืม
สุขีสุขขัง สุกมัง
อืม
สุขลงรู สุกาหู ไปมั่วเลย จำไม่ได้เลยที่ลืม
อืมอืมอ๋อ
จำไม่ได้แล้วนึกคาถาก่อน
ว่ากบกบใส่ปลาเลยเนี่ย
นึกคาถาก่อน
อืม ใส่ขาเลย
แป๊บเดียวละลายหมดแล้ว
อ๋ออืมจับเลยอืม อืมอืมอย่างนี้นะปลาตัวใหญ่นี่
ปลาอะไรแข็งโป๊กเลยเนี่ย
อืม โอ้ ปลาหิมะ นี่ของแท้เนี่ยปลาหิมะเนี่ย อืม <laughs>
เสียงลายใครวะ น้ำมันเข้าเห็นไหมเนี่ย
พอมีเสียงหัวเราะ
น้ำมันเข้าจะเป็นน้ำแข็ง
<laughs> รอเรือครับ น่าอร่อยปะ อมแล้วดูด